ขมิ้น เดี๋ยวไปขุดขมิ้นนะ
ขมิ้น จะไคร้นี่มีละ
จะไคร้ตึงปอมี ขมิ้นนักเหรอ
ไม่เอา มันหัวกูละ
ไก่นึ่งสมุนไพรเนาะ เดี๋ยวไปขุดขมิ้นนะ ปะแล้วครับ ก่อขมิ้น ขุดขมิ้นกั๋นต่อเนาะ 30 บาทก็บ่ปอเอ้ย 30 บาทฮักษากู้โรคนี่บ่ปอใจ๊เนาะ เผาขนอย่างเดียว เผาขน เผาขน เผาขนครับ เผาขน เฮ้ย ไปเอามา 3-4 หมื่นพุ้นน่ะ วันนี้น่ะ
มาเพื่อจะแลก
เขาให้สั่งมันเลย กิ๋นนักก็บ่ไหว ผมยังจัดเหมือนนั่นน่ะ เหล้าเถื่อนนี่น่ะ มากิ๋นแล้วมันแบบว่าสักสามแก้วนึงอะ โอ้ ไอ้หั้นสักถอกเต็มแก้ว เต็มแก้ว <laughs> ตั้งแต่ยังอะ ไส้ ล้วงตับ ล้วงไส้ ไตเนี่ยมีแค่ข้าวเปลือกนะเนาะ
โอ้ ได้ไม่ดีกว่า ข้าวเปลือก
ใช่
ที่ใส่มัน
แล้วข้าวเปลือกมันก็ย่อยดีเหมือนกั๋นแล้วเนาะ
ข้าวเปลือกมีเพียงแต่ตี้เหนียงพวกอะ
ฮะ
เหนียงพวกอะ
อันเนี้ยกลืนมันนะมันเหรอ กลืนไก่ กลืนไก่นั่นน่ะ
เนี่ย
ไก่นึ่งสมุนไพร
เนี่ยมี มีตรงนี้ มันมีสักหน่อย เนี่ยแซมนี่มันเต็มเลย
นะ ถ้ากำแม่มันแซมมันตึงเป๋นข้าวเปลือก มันตึงจาผัดๆ อยู่หั้นน่ะ นี่
มี สักหน่อย เจ้ามันได้กิ๋นแก่
เจ้านี่เอาหื้อมันหน่อยแล้วกะ มอกยับมันนะกะ เอาหื้อมันยับได้มันสับอะ
เนี่ย มันไม่ใช่มี มันได้ไม่เต็มเลยเนี่ย ข้าวเปลือกเนี่ยเสี้ยวเสี้ยว เจาะหูบอกมันไหลลงฮะ
สอนมาตั้งอันนี้แล้ว นี่เลย บ้านมานี่น้อยเดียวนะ นี่ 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 ลงมานี่น้อยเดียวแล้ว มันลงมา มันก็อยู่ว่าลงนี่
ปูนเหลือหน่อยอยู่เหรอ
ที่จริงมันต้องสลบให้น้ำมันลงนั่นแหละ
นี่ลงขนาดแจ้งบอก
อืม
มันลงมานี่ มันลงมานี่มันก็จะรอด โดนนี่มันก็ลงนี่ มันไปพูดแน่นอน เพราะว่าที่นี่มันนิ่งกว่า อาเฟ่มันนิ่งกว่า
เดี๋ยวเฮามาลงเฟซแล้วดิ เฮาลงยูทูบปุ้น
เนี่ย
แถบขึ้นพริกปอยเนาะ เครื่องมันว่า นึ่งไก่ นึ่งไก่ จริง ถ้านึ่งเป๋นตั๋วก็แต่งกิ๋นอะ เนี่ยนะ
ชอบกิน
ซีอิ๊วดำก็นั่นน่ะ นักอะ ซีอิ๊วดำเนี่ย นะ ซอสหวานอะ
เนาะ
ผงนัวฮะ ผงนัวเท่าไหร่ ถุงใหญ่ถุงน้อย <laughs> เออ อะ ตั้ง แจ้งละ
ต้มหน่อย
เหลืออาหารภัตตาคารแล้วนะ
เออ ถ้ามันจะขึ้นวันเนี่ย มัน
ขึ้นกะ มันต้องขึ้น
ก็อันนี้ตับไตมันหายเว้ย
มีหั้นน่ะกะ หัวมันน่ะก็มีอะ
หัวหมา
นึ่งแล้วครับ
แจ้งคั่ว
รอเวลานึ่งอย่างเดียว
ไอ้ไว้หรือมันไหลเอาเลาะลงข้าง เนี่ยเฟส ว่าบอก มีการใจ๊น้ำก่อนเข้ามาเดินไหม พอเข้ามา
ปิ้นหมัดแล้วกะ
มาตรวจมาอย่างไรกัน
ดอกจันทา ดอกจันผา จันผา กิ๋นขนมเส้นรอไก่ไปก่อน ไก่นึ่ง ว่าซะ สุดยอด จดแล้ว จดขนมเส้นไปละ สวดถ้วยกลุ่มๆ